สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยในการทำนายดวงแบบ Random ในหัวข้อเสน่ห์ที่ทำให้เขาเลือกคุณ มาดูกันนะคะว่าเสน่ห์ที่เขาทำให้เลือกคุณเนี่ยคืออะไรนะคะ Random เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ว่าจะบังเอิญหรือตั้งใจที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ อาจจะมีแรงดึงดูด มีสารจากจักรวาลที่ต้องการสื่อสารกับคุณนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้พบเจอกับความสมหวังนะคะ การทำนายดวงด้วยไพ่แบบ Random เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม แบบไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากต้องการคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงนะคะ สามารถแอดไลน์กันมาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเสน่ห์ที่ทำให้เขาเลือกคุณน่ะคืออะไรนะคะ โอ้เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้มากๆนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ดี การเข้ากับเพื่อนฝูงสังคมไม่ว่าจะของเธอเองหรือว่าจะเป็นของเขาก็ตามนะคะ บอกเลยว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ โลกของเธอเนี่ยเป็นโลกที่สวยงามเนาะ เหมือนกับว่าเหมือนเป็นเจ้าหญิงเลยอะเออ แล้วก็มันเป็นความผูกพันในวัยเด็กด้วยนะคะ เหมือนกับว่าการที่เขาได้พบได้เจอได้คุยกับคุณมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กหรือว่าเรียนมัธยมเรียนมหาลัยมาด้วยกันน่ะ มันเป็นความผูกพัน มันเป็นเสน่ห์ที่แบบเป็นความสดใสเหมือนผ้าขาวว่ามันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความน่ารักนะคะ เป็นคนที่มีความอ่อนไหว เขาก็อยากจะเป็นคนที่ได้ดูแลคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่ารักละมุนของคุณเนี่ยจึงเป็นเสน่ห์ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยมองแล้วก็อยากจะใกล้ชิดอยากจะได้ดูแลนะคะ มีความสดใส ไพ่เดอะซันมีความสดใส เอาอกเอาใจเก่งนะคะ แล้วก็ยังมีความเก่งในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะ ทำงานเก่งสังคมเก่งโอ้ทุกอย่างเลยนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่เหมือนกับแสวงหากว่าจะได้เจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่ก็ไม่ใช่ว่าจะง่าย แต่สำหรับตัวคุณแล้วเนี่ยคุณมีมนต์เสน่ห์บางอย่างที่ดูแลเป็นคนลึกลับนะคะ เพราะว่าไพ่ราชินีไม้เท้าเนี่ยแล้วมีแมวดำเนี่ยบอกเลยว่าคุณเป็นคนลึกลับมากนะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะอ่านความคิดคุณได้ออกเสมอไปนะค่ะ มาดูดีกว่าว่าตัวเขาเองเนี่ยมองคุณว่าที่เลือกคุณเนี่ยเพราะอะไรโอ judgment ก็หมายถึงว่าเขาเห็นอยู่แล้วอะว่าบุคลิกของคุณนะคะ หรือเสน่ห์ที่มีในตัวคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่เชื่อและศรัทธาในศาสนาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอาจจะมีศีลบริสุทธิ์ก็ได้นะ แล้วก็เป็นความผูกพันในวัยเด็กอย่างที่บอกเลย เป็นไพ่หกถ้วยด้วยกันทั้งสองใบเลย ไพ่เดอะซันมีความสดใสมีความน่ารักมุ้งมิ้งนะคะ ก็เลยทำให้ หลายๆคนเนี่ยถึงกับคลั่งรักในตัวคุณเลยนะคะ หลายๆคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีทั้งตัวจริงตัวสำรองก็อยู่ที่คุณเองแล้วกันว่าคุณเองจะเลือกใคร แต่สำหรับคุณแล้วเนี่ยเป็นช้อยที่ใครๆก็อยากได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่น่ารัก เสน่ห์ของคุณอีกอย่างคือคุณเป็นคนง่ายๆนะคะ สปอร์ตปล่อยวางนะ ได้ไพ่ The Fool เป็นคนไม่ขี้หึงขี้หวงอะ่ะ เออ แล้วก็เข้าใจโลกได้ดีนะคะ ไม่ทำตัวหน่อมแนมให้สร้างปัญหาหรือว่าเกิดความรำคาญใจนะ แล้วก็รู้จักที่จะปรับตัวเองปรับสมดุลนะคะ มองผ่านปัญหาต่างๆ ให้มันเป็นเรื่องเล็ก นี่คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์ที่อยู่ในตัวคุณที่ทำให้เขาเลือกคุณนะคะ แล้วคุณเองก็เป็นคนที่มีความฝัน มีโปรเจกต์มากมายในความคิดที่คุณอยากจะทำนะคะ แล้วก็คุณเองก็เป็นคนที่ไม่ได้ว่าจะรักใครหรือชอบใครได้ง่ายๆเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนที่ถูกใจคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกของคุณเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ต้องบอกว่าบริสุทธิ์นะคะ หรือพูดอย่างนึงว่าเป็นคนมองโลกสวยก็ได้ แต่ในความมองมองโลกสวยของคุณเนี่ยมันเป็นความมีเสน่ห์นะ มันเป็นความอ่อนหวานในตัวคุณนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงฉลาด ฉลาดล้ำลึก แต่ว่าแกล้งโง่นะคะ คุณรู้ทุกอย่างแหละ แต่อยู่ที่คุณจะพูดหรือไม่พูดนั่นเอง แล้วคุณเองก็สนใจเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรม มูเตลู เกี่ยวกับศาสนา ไหว้พระสวดมนต์ถือศีลกินเพลนะคะ มันบ่งบอกเลยอะว่าคุณอะเป็นคนที่ดีมากๆ และสำหรับงานนะคะ คุณเองเนี่ยถ้าได้ Wheel of Fortune เนี่ย ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบแกร่งนะ หมายถึงว่าดูแลปัญหาในครอบครัวได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ให้ความรักกับคนอื่นๆได้เสมอ ลักษณะของคุณเนี่ยมันเป็นคนที่เหมือนกับเป็นผู้หญิงที่มีภาวะของความเป็นผู้นำสูง หรือเป็นพี่คนโตนั่นเองนะคะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เขาอยากจะเลือกมากๆ เพราะการที่ได้ใช้ชีวิตคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นการทำแพลนหมายถึงว่าเป็นการปรับสมดุลชีวิตทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันง่ายแล้วก็ราบรื่นขึ้นมากๆเลยนะคะ การเฉลิมฉลองความสุขต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ และคุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นใจตัวเองสูงนะ คือเหมือนกับไม่ได้คิดว่าจะต้องแต่งงานเร็ว รวมแบบนี้บอกได้เลยว่าแต่งงานช้าแน่นอน สามสิบห้า อัพอัพเลยนะคะ ถ้าคุณไม่เจอคนที่ใช่หรือคนที่คุณถูกใจนะคะ เพราะคุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่รักอิสระมาก รักการท่องเที่ยว รักการเดินทางนะคะ แต่ถ้าวันใดที่คุณตัดสินใจที่จะมีครอบครัวนั่นหมายถึงว่าคุณมีความพร้อมที่จะมีลูก คุณมีความพร้อมที่จะเป็นแม่ศรีเรือน และเป็นศรีภรรยาที่ดีของเขานั่นเองนะคะ คือเสน่ห์ที่ทำให้เขาตัดสินใจแล้วก็ได้เลือกคุณแล้วนะคะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีสำหรับหญิงสาวผู้โชคดีนะคะ ที่เป็นที่หมายตา หมายปองสำหรับชายหนุ่มหลายๆคน แล้วก็ได้เจอคนที่คุณและเขาก็ถูกใจนะคะ เหมือนพรหมลิขิตนะคะ ให้โชคชะตาได้มาเจอกัน เป็นความรักที่มั่นคงนั่นเองค่ะสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้ว ถ้าตรงก็ขอแสดงความดีใจด้วย ส่วนใครที่ดูแล้วไม่ใช่ไม่โดนไม่ตรง ก็ไม่ต้องวิตกกังวลใจ ถือว่าเป็นการฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากคอมเมนต์น่ารักน่ารักกันไว้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ